สวัสดีครับ ก็กลับมาอีกครั้งกับช่อง Arnondora นะครับ ก็หลังจากช่วงนี้ที่เราก็รู้กันดีนะครับว่าน้ำมันเนี่ยราคาแพงแสนแพงขนาดไหนนะครับ หลายๆคนก็เปลี่ยนมาใช้รถไฟฟ้ากันบ้างแล้วนะครับ ก็ส่วนตัวผมเองก็ใช้รถไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ ซึ่งจากที่เราเคยโพสต์หลายๆเรื่องของ EV หนึ่งศูนย์หนึ่ง ไปนะครับ แล้วก็จากที่เอ่อเคยได้ตอนที่ไปชาร์จแบตต่างๆเนี่ยก็แบบมีคนถามอะไรหลายๆเรื่องนะครับ ซึ่งหนึ่งในคำถามที่ค่อนข้างสำคัญมากๆนะครับ ก็คือคำถามที่ว่าเราชาร์จรถไฟฟ้าหนึ่งครั้งเนี่ยเราจะเสียเงินเท่าไหร่นะครับอ่ะเพื่อที่จะให้คำนวณได้ง่ายขึ้นนะครับ เราจะใช้วิธีว่ามาทำความเข้าใจกันก่อนดีกว่าว่าหน่วยทางไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับ โดยทั่วๆไปนะครับ ถ้าเราพูดถึงไฟฟ้านะครับ ไฟฟ้าเลยเนี่ย มันจะพูดถึงค่าอยู่ทั้งสองค่าด้วยกัน หนึ่ง ก็คือแรงดันไฟฟ้านะครับ และ สอง คือกระแสไฟฟ้านะครับ ฟังแล้วอาจจะอะไรวะ งงใช่ไหมครับ ถ้าเราเปรียบเทียบง่ายๆนะครับ ให้เราเหมือนมันมีถังน้ำอยู่ถังหนึ่งนะครับ ที่มีท่ออยู่ ถ้าเราอยากจะให้น้ำเนี่ยมันสามารถไหลออกไปได้อย่างรวดเร็ว วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือการที่เราขยายท่อใช่ไหมครับ นั่นแหละครับ เปรียบเสมือนกับกระแสไฟฟ้านะครับ ยิ่งท่อเราใหญ่เท่าไหร่ กระแสไฟฟ้าก็ยิ่งใหญ่เท่านั้น เปรียบเทียบแบบนี้แล้วกันนะครับ กับอีกอันนึงที่ทำให้น้ำไหลออกได้เร็วเหมือนกันก็คือการที่เราอัดแรงดันลงไปในถังใช่ไหมครับ ทำให้น้ำมันสามารถไหลออกมาได้อย่างรวดเร็วใช่ไหม เหมือนกับตอนที่เราเอาลมเป่าเข้าไปครับ แล้วน้ำมันก็จะออกฟูออกมาเลยใช่ไหมครับ ไอ้ตรงเนี้ยมันเปรียบเสมือนกับแรงดันไฟฟ้านะครับ จริงๆแล้วเนี่ยไฟฟ้าอธิบายแบบนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งตัวแรงดันไฟฟ้าเนี่ยเราจะใช้หน่วยเป็น voltage หรือสั้นๆว่า V นะครับ ส่วนกระแสไฟฟ้าเนี่ยเราจะใช้หน่วยเป็นแอมแปร์หรือ A นะครับ ทีนี้กลับไปที่ท่อน้ำของเราแล้วกันนะครับ ถ้าเราขยายท่อน้ำหรือเราเพิ่มกระแสไฟฟ้าเข้าไป ก็ทำให้น้ำไหลเร็วขึ้นใช่ไหมครับ และการที่เราเพิ่มแรงดันเข้าไปก็คือการเพิ่มแรงดันไฟฟ้าเข้าไป ก็ทำให้น้ำไหลเร็วขึ้นด้วยเช่นกัน ทีนี้ความเร็วของน้ำนี่แหละสำคัญนะครับ ความเร็วของน้ำเนี่ยมันจะเปรียบเหมือนกับกำลังไฟฟ้านะครับ โดยที่เราใช้หน่วยว่าวัตต์หรือ ดับเบิลยู นะครับ ดังนั้นสูตรที่เราจะใช้ในการหากำลังไฟฟ้าก็คือกระแสคูณด้วยแรงดันง่ายๆนะครับ ตัวอย่างเช่นรถของเราเนี่ยมีแรงดันแบตเตอรี่อยู่ที่ สามร้อยสี่สิบสอง โวลต์นะครับ เรากินกระแสอยู่ที่ สอง แอมป์นะครับ ดังนั้นรถของเราเนี่ยก็จะมีกำลังกินอยู่ทั้งหมดตอนนี้อยู่ที่ หกร้อย แปดสิบสี่ วัตต์ โอเคไหม อ่ะ อันนี้คือเรื่องของกำลังทดเก็บไว้ก่อนนะครับ ทดเก็บไว้ก่อน กลับมาที่ เอ่อ analogy เรื่องของน้ำเราอีก นะครับ ถ้าเราปล่อยน้ำไหลออกไปเรื่อยๆนะครับ ไหลไหลไหลออกไปเรื่อยๆเนี่ย สักวันหนึ่งมันต้องมีหมดถูกปะ เพราะน้ำมันอยู่ในถังมันต้องมีปริมาณถูกไหมครับ ปริมาณทางน้ำเนี่ยแหละครับ ปริมาณของน้ำในถังเนี่ยที่เราพูดถึงนี่แหละ มันคือสิ่งที่เรียกว่าพลังงานครับ หรือคำว่า energy นะครับ มาเลยโดยที่ energy เนี่ยหรือพลังงานเนี่ยเราจะใช้หน่วยเป็น กิโลวัตต์อาว ฟังแล้วเอ๊ะไหมครับ มีคำว่าอะไรครับ วัตต์ที่เป็นคำว่ากำลังใช่ไหมครับ มีคำว่า K กิโลใช่ไหมครับ ซึ่งเป็น prefix ที่แปลว่า หนึ่งพัน และ hour ที่แปลว่า หนึ่ง ชั่วโมง ทำให้เมื่อมันรวมกันเนี่ย หนึ่ง กิโลวัตต์อาวหรือ หนึ่ง หน่วยเนี่ย มันเลยแปลว่า หนึ่ง กิโลวัตต์อาวเนี่ยจะเกิดขึ้นเมื่อเราใช้งานไฟกำลัง หนึ่งพัน วัตต์ ใน หนึ่ง ชั่วโมงเต็มๆเลย นะครับ ถ้าเป็นไฟบ้านก็คือเนี่ยครับ หนึ่ง หน่วยที่เราเสียเงินกันที่จะขึ้นค่า เอฟ ที ขึ้นค่าหน่วยอะไรกันเนี่ย ก็คือเนี่ยแหละครับ หนึ่ง หน่วย เหมือนไฟบ้านเลย ก็คือเป็นไฟบ้านปกติเลยนะครับ มันคือหน่วยการวัดทางไฟฟ้าธรรมดาเลยนะครับ ดังนั้นกลับไปที่ตัวอย่างที่เราคำนวณกำลังเมื่อครู่ที่เราได้รถที่ตอนนี้กำลังกินกำลังอยู่ที่ หกร้อยแปดสิบสี่ วัตต์นะครับ ถ้ามันกินแบบนี้ไปเรื่อยๆ เป็นเวลา หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ มันก็จะกินไฟอยู่ที่เท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดหกแปดสี่ กิโลวัตต์อาว ใน หนึ่ง ชั่วโมง ถูกไหมครับ ก็คือวิธีคิดง่ายๆก็คือเอาแค่ หกร้อยแปดสิบสี่ เนี่ยหาร หนึ่งพัน จบ นะครับ ซึ่ง ถามว่าเมื่อไหร่หมด นะครับ หรือต้องยังไงใช้เสียค่าไฟเท่าไหร่นะครับ มันก็จะขึ้นกับอีกสิ่งหนึ่งครับว่ารถของเราเนี่ยมีความจุพลังงานในแบตเตอรี่เท่าไหร่ นะครับ ตัวอย่างเช่นคันที่ผมขับอยู่เนี่ยคือ Ora Good Cat ห้าร้อย Ultra นะครับ ก็จะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาด หกสิบสามจุดหนึ่งสามเก้า กิโลวัตต์อาว นะครับ อันนี้แหละมันคือพลังงานที่แบตเตอรี่เก็บได้นะครับ นี้ถ้า เราเอามาชาร์จไฟบ้านเลยนะครับ ตีขำๆเลยนะครับว่าหน่วยไฟบ้านปกติเนี่ยอาจจะอยู่ที่ราคาประมาณ เอ่อ สี่จุดหนึ่ง บาท แถวๆนี้นะครับ ดังนั้นถ้าเราต้องการจะชาร์จตั้งแต่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ย เราก็แค่เอา หกสิบสามจุดหนึ่งสามเก้า คูณด้วย สี่จุดหนึ่ง ใช่ไหมครับ ดังนั้นเราจะเสียเงินอยู่ที่ สองร้อยห้ ห้าสิบแปดจุดแปดหก บาท นะครับ โดยที่รถเนี่ยมันเคลมว่ามันสามารถวิ่งได้ ห้าร้อย กิโลเมตร อันนี้อย่าไปเชื่อมัน มันมั่ว โอเคปะ มันไม่ได้เปิดแอร์ test เราเปิดแอร์ เราร้อน โอเคไหม เอ่อ เราก็จะใช้เงินอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด สตางค์นะครับ ต่อกิโลเมตร ถูกปะ ก็คือเอา สองร้อย เอา ห้าร้อย หารด้วย สองร้อยห้าสิบแปดจุดแปดหก ต่อกิโลเมตร ถูกปะ เราก็ใช้เงินอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด สตางค์ต่อกิโลเมตรนะครับ แต่ถ้าเราขับรถไปชาร์จตามตู้ ดี ซี สาธารณะนะครับ อ่า มันก็จะแพงกว่าหน่อยนะครับ ไม่หน่อยแหละ เยอะ <laughs> นะครับ เอาเป็นว่าแพงสุดๆเลย ช่วง on peak เลยนะครับ ประมาณหน่วยละ เจ็ดจุดห้า บาท แถวๆนี้นะครับ ชาร์จเหมือนกันเลย ศูนย์ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราจะเสียเงินอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบสามจุดห้าสี่ บาท หรือคิดเป็น เก้าสิบสี่ สตางค์ต่อกิโลเมตร นะครับ แต่ถามว่า เฮ้ย เวลาชาร์จจริงอ่ะ เราชาร์จแพงขนาดนี้หรือเปล่า คำตอบคือไม่นะ เพราะว่าในความเป็นจริงเนี่ยนะ เราก็ไม่ได้ขับให้มันเหลือศูนย์ เราชาร์จถึงร้อยนะครับ เราอาจจะชาร์จแค่ ยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกินนี้หรอกนะครับ เพราะว่าขับถึงศูนย์ก็น่าจะเสียวพอตัวนะครับ ก็ <laughs> ไม่วางแผนการเดินทางเลยเหรอ <laughs> นะครับ แต่ในความเป็นจริงนะครับ เราก็ไม่ได้ขับได้ตามที่จำนวนกิโลเมตรอะตามที่รถผู้ผลิตรถเขาเคลมมาแน่นอน เช่น Good Cat ห้าร้อย จะขับได้ ห้าร้อย กิโลเมตรนะครับ ซึ่งไอ้พวกเนี้ยมันใช้มาตรฐานการวัดแบบ เอ็น อี ดี ซี ก็บางคนก็จะเรียกว่า not even damn close นะ คือมึงไม่มีทางตรงอ่ะ เพราะตอนที่วัดเปิดแอร์ยังไม่เปิดเลยนะครับ เมืองไทยขับรถไม่เปิดแอร์ปะล่ะ ไม่เอาอ่ะ <laughs> ผมไม่เอาด้วยอ่ะ ดังนั้นเปิดแอร์ไปมันก็กินกำลังกินกระแสมากขึ้นนะครับ มันก็ทำให้วิ่งได้จริงๆเนี่ยไม่ถึง ห้าร้อย หรอกนะครับ ก็ <laughs> งั้นเราเล่นกับของจริงเลยแล้วกัน Data จริงๆนะครับ ซึ่งถ้าเราไปดูในรถนะครับ ตอนที่เราวิ่ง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 รถเนี่ยไปเนี่ย มันจะมีค่าตัวหนึ่งเขาเรียกว่า average consumption ขึ้นมาให้นะครับ หรือว่าการใช้พลังงานเฉลี่ยนะครับ โดยมันจะบอกเป็น x กิโลวัตต์อาวต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตร หมายความว่าเราใช้กี่หน่วยไฟในการที่จะวิ่ง หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะครับ อ่ะ ยิ่งเราใช้เยอะ ก็คือใช้หน่วยไฟเยอะ ก็คือเรากินไฟเยอะขึ้นเรื่อยๆ ถูกปะ ปกติเราขับเนี่ย เอ่อ ถ้าเป็น Good Cat ห้าร้อย เนี่ย เราจะขับกลางวันอยู่ที่ประมาณ สิบสองจุดแปด กิโลวัตต์อาวต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตร ใช่ไหมครับ ถ้าเราหารให้เหลือต่อกิโล ใช่ปะ ก็อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งสองแปด กิโลวัตต์อาวต่อกิโลเมตร ใช่ไหมครับ ดังนั้นถ้าเราใช้ไฟบ้านชาร์จหน่วยละ สี่จุดหนึ่ง บาทเนี่ย มันก็จะตกอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสอง สตางค์ ใช่ไหมครับ ซึ่งถามว่า มัน ใกล้เคียงกับตอนที่เราคำนวณตามที่รถเคลมไหม ก็ใช่แหละ เพราะตอนที่เราคุยกันตอนแรกเนี่ย มันอยู่ที่ประมาณ เอ่อ กิโลละ เอ่อ เท่าไหร่เนี่ย ไม่กี่เกินไปนิดนึงอะครับ ถูก ไอ้ถูกกว่านี้หน่อยนิดนึง ห้าสิบเอ็ด สตางค์ อะไรแถวๆเนี้ย อ่ะ ห้าสิบเอ็ด สตางค์ นะครับ ดู Data อยู่บนจออยู่ ห้าสิบเอ็ด สตางค์ แต่เราขับจริงได้ประมาณ ห้าสิบสอง สตางค์ ก็ถือว่า เราขับไม่แย่นะ อันนี้ชมตัวเองว่าเราขับไม่แย่ โอเคปะ แต่ถ้าสมมุติเราเหยียบหนักๆหน่อยนะครับ เช่นแบบว่า ร้อย ไปปลายของรถนะครับ ก็อาจจะกดไปประมาณ สิบหก หน่วยต่อ ร้อย กิโล หรือว่าถ้าเรา เราบรรทุกคนเยอะ บรรทุกของเยอะ มันก็จะกินไฟหนักกว่านั้นอีก นะครับ อ่า อะไรแบบนี้นะครับ ก็ ก็ต้องดูตามสภาพการโหลดด้วย สภาพการขับขี่ด้วย การจราจรต่างๆด้วยนะครับ ก็ เอ่อ กิโลเมตร ละกี่บาทเนี่ย มันก็ขึ้นกับตรงนั้นแหละนะครับ แล้วก็เรื่องสุดท้ายนะครับ ที่หลายๆคนกังวลแล้วก็ถามมานะครับว่า เฮ้ย เราชาร์จเท่านี้เปอร์เซ็นต์นะครับ อ่ะ ขอดูสคริปต์ เราชาร์จเท่านี้เปอร์เซ็นต์เนี่ย ต้องชาร์จนานเท่าไหร่นะครับ เอ๋ย กล้องบัง <laughs> นะครับ อ่ะ ถ้าเราชาร์จเท่านี้เปอร์เซ็นต์ ต้องชาร์จนานเท่าไหร่ โอเค วิธีคิดนะครับ มันจะกลับด้านจากตอนที่เราคุยกันก่อนหน้านี้ ค่อนข้างนิดหน่อยนะครับ เช่นถ้าเราบอกว่า <clears throat> เราจะชาร์จที่ประมาณ สามสิบ กิโลวัตต์ hour หรือ สามสิบ หน่วย ใช่ไหมครับ และเราใช้กำลังชาร์จที่ อ่ะ เราไปชาร์จ ดี ซี Fast Charge นะครับ เช่น Ora Good Cat เนี่ย ก็จะได้อยู่ที่สูงสุดนะ หกสิบ กิโลวัตต์ ใช่ไหมครับ หกสิบ กิโลวัตต์ หมายความว่าอะไร ถ้าเราชาร์จ หกสิบ กิโลวัตต์ หนึ่ง ชั่วโมง เราก็จะได้เป็น หกสิบ กิโลวัตต์ hour ถูกปะ ดังนั้น หนึ่ง ชั่วโมงจะชาร์จได้ หกสิบ หน่วย ถ้าเราต้องการจะชาร์จ สามสิบ หน่วย มันก็จะเหลือแค่ประมาณ ครึ่งชั่วโมง โอเคปะ อันนี้คิดตามแบบ theory ไม่ได้เผื่ออะไรไปเลยนะครับ แต่ในความเป็นจริงเนี่ย มันจะนานกว่าหน้า มันจะนานกว่านานกว่ามากเลย เพราะว่า ตัวแบตเตอรี่อะครับ ตัวผู้ออกแบบเนี่ย เขาไม่ได้ออกแบบมาให้มันชาร์จได้เร็วสูงสุดตลอดเวลานะครับ พอเราชาร์จถึงจุดหนึ่งนะครับ ที่ เปอร์เซ็นต์แบตนะครับ หรือว่าเขาใช้คำว่า state of charge นะครับ มันสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะชาร์จช้าลงเรื่อยๆ ให้คิดได้ง่ายครับว่าเหมือนกับเราตอนที่เราเทน้ำใส่ถังเข้าไปอะครับ ตอนแรกๆ ตอนที่ถังมันแบบเหลือน้อยมากๆเนี่ย เรารู้อยู่แล้วว่าถังมันเหลือพื้นที่เยอะมาก แต่นั้นเราสามารถเทน้ำแบบเร็วๆได้เลย กวาดน้ำใส่ลงไปใหญ่ๆได้เลย ถูกไหมครับ แต่ถ้าแบบว่า เฮ้ย น้ำมันใกล้เต็มแล้วอะ เราก็ไม่กล้าที่จะแบบเทสาดลงไป แล้วมันล้นถูกปะ ล้นก็หมายความว่าแบตเตอรี่มัน overcharge ดังนั้นเจ๊งแน่นอนถูกปะ มันทำให้แบตเตอรี่แบบ เขาเรียกว่าสุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ดังนั้น พอเปอร์เซ็นต์มันใกล้จะเต็มแล้วเนี่ย มันก็จะค่อยๆลด กำลังในการชาร์จลงไปเรื่อยก็เปรียบเสมือนกับแทนที่เราจะสาดน้ำลงไปเลยแล้วก็แค่ค่อยๆเท ทีละนิดนะครับ ดังนั้นเวลาเราขับรถจริงๆเนี่ยเราออกต่างจังหวัดจริงๆเนี่ยเราจะไม่ได้ชาร์จเต็มนะครับเราจะชาร์จแบบแต่ละจุดเนี้ยเราชาร์จเป็น hop ๆครับชาร์จแบบพอให้ถึงที่ถัดไปแล้วพอแล้วเราก็ไปชาร์จที่ถัดไปเป็นเงี้ยไปเรื่อยวิธีการเดินทางรถไฟฟ้าจะเป็นแบบนี้นะครับจะไม่เหมือนกับรถน้ำมันที่น้องเก้าสิบห้าเต็มถังรวยว่ะเก้าสิบห้าเต็มถัง <laughs> นะครับไอ้เลขพวกเนี้ยเขาเรียกว่า charging curve นะครับไอ้ไอ้ความเร็วในการชาร์จที่มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆเราสามารถตีออกมาเป็น curve ได้โดยที่แกน x เนี่ยมันจะเป็น state of charge แล้วก็แกน y เนี่ยมันจะเป็นเอ่อกำลังในการชาร์จนะครับตีเป็น curve ออกมาตัวนี้เขาเรียกว่า charging curve ซึ่งรถแต่ละคันจะมี charging curve ที่ไม่เหมือนกันโอเคไหมครับข้างล่างแม่งก่อสร้างอยู่ <laughs> เสียงดัง <laughs> นะครับซึ่ง <laughs> กลับมาต่อซึ่งทีนี้เราจะต้องไปดูว่ารถของเราเนี่ยมี charging curve แบบไหนวิธีง่ายๆคือสองลองสังลองสังเกตดูได้เลยลองแบบให้แบตรถใกล้จะหมดเลยแล้วเราไป ดี ซี charge เลยแล้วเราลองยืนดูที่ตู้ชาร์จเลยครับว่าเปอร์เซ็นต์เท่านี้แบตมันชาร์จเร็วเท่านี้ลองสังเกตดูอย่างเช่น Alright Good Cat เนี่ยผมลองสังเกตดูแล้วถ้าเกิดแบตเตอรี่ต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะชาร์จอยู่ที่ประมาณหกสิบกิโลวัตต์เต็มเลยเต็ม speed เลยแต่ถ้ามากกว่านั้นมันจะค่อยลดหลั่งลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆห้าสิบ สามสิบ ยี่สิบ สิบลดลงมาเรื่อยๆเลยนะครับดังนั้นต้องลองไปดูครับว่ารถของเรามี charging curve แบบไหนเพื่อที่จะทำให้เราสามารถที่จะเดินทางได้อย่างรวดเร็วขึ้นพอเรารู้เนี่ยเราก็รู้แค่ว่าอ่าชาร์จถ้าเราชาร์จมากกว่านี้มันช้ามันไม่คุ้มเราก็ไปชาร์จต่อจุดถัดไปแทนดังนั้นเราก็จะเดินทางได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับก็อันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นความรู้พื้นฐานละกันในเรื่องของหน่วยไฟฟ้าเรื่องของค่าไฟในการชาร์จต่างๆการคำนวณค่าไฟในการชาร์จแล้วก็เรื่องของเวลาในที่เราจะต้องใช้ในการชาร์จนะครับอ่าก็ถือว่าเป็นความรู้พื้นฐานละกันนะครับก็ถ้าใครสงสัยเรื่องไหนอีกนะครับก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างได้มาถามด้านล่างได้นะครับหรืออะไรที่ผมบอกผิดก็ก็ก็บอกนิดนึงเพราะว่าผมก็ไม่ใช่วิศวกรไฟฟ้าเหมือนกันนะครับโอเคเขาเริ่มก่อสร้างอีกแล้วนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับตามช่องทางที่ด้านนี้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 ได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับสำหรับวันนี้รีบไปแล้วเขาก่อสร้างแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย